In, let me in, yeah.
ความบาลัยอ่ะก็คือ เมาส์กูไอ้เหี้ยจะรอดไหมเนี่ยกูถามหน่อย
ไม่รู้แต่ให้รู้ว่าเกมนี้มันต้องคิดเยอะๆหน่อย โอ้โหมันทำไมมันกระพริบจังวะ
ชื่อเมาส์กูอะ ไหวไหมเนี่ยเมาส์
ไม่น่าไหวอะเมาส์มึงอะเชเล่นตัวเดียวกับกูนะตัด
เอ้าไม่บอกอ่ะกูได้เปลี่ยนตัว
ไม่ใช่มึง
อะไรใคร
มันเพื่อนเรามันเล่นตัวเดียวกับกูแต่อติก็สู้กูไม่ได้หรอกอติปกติมันจะอยู่นิ่งๆใช่ไหมอันนี้
อ๋อ เฮ้ยไอโฟน กูขออย่างหนึ่งนะไอ้เหี้ยของกูไอ้สัตว์โอ้แล้วกู โอ้แลกไอ้เหี้ยมึงไปที่อื่นได้ปะ
กูไม่รู้มึงมาเกิดที่เดียวกับกู
ไอ้เหี้ยกูไม่มีเหี้ยเลย
อาจจะไปว่าเดี๋ยวอุ้ย
แล้วกูมาว่าเดียวกูจะมีเหี้ยเนี่ย
กำลังไปอีกทีนึงกำลังไปอีกทีนึง
โอ้มึงมีอะไรบ้างอะตัวมึงอะเอ้ยคาตานะสวยดิ
ไม่มีมีดเลย
เฮ้ยกดเก็บของไม่ได้ ความบันไลไปละ
บอกแล้วให้ขอแม่ซื้อยกเซ็ต
กูตังซื้อตังกูเองครับอ๋อลากไม่ได้อะ เอากัง <laughs> ชิบหายละ
กับอี
ชิบหายแล้วเว้ย
ชิบหายแล้ว
ชิบหายละเจอคนมึงตายละ
มันต้องใช้เทคนิคเหรอ
เออเมื่อกูเอาคลิกขวาตีก็ได้นะ แต่คลิกขวามันไม่ใช่แบบ skill การเล่นแบบคลิกซ้ายเดี๋ยคลิกซ้ายมันจะตีไวอะ เอากดไม่ได้เลย
คลิกขวามันไม่ใช่ทำนั้นไง
โว้ย จอมยุทธตีไม่เป็นจอมยุทธใช้ดาบไม่เป็นไอ้สัตว์เอ้ย
มันอยู่ใช้ได้ไม่ได้
จอมยุทธใช้ดาบไม่ได้
แต่เราไม่ใช่มันช่วย
กดอะไรไม่ได้เลย นี่กูไม่ได้โม้เลยนะของจริงเลย
ตอนแรกกูก็จะพูดแล้วว่า มันไม่กระตุกแต่แม่งพอกูกำลังจะพูดเลยแม่งกระตุกใช่
ไม่กระตุกไม่กระตุกไม่กระตุก
กูกระตุก
ใครวะไอสัตว์ ผ้าแดงโน่คน
กูไม่รู้กูอยากเล่นตรงไหนกูเล่น
โฟนไปไหนอะ
ฟาร์มไง
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เจอของดีแต่เก็บไม่ได้เอาได้แล้วเอาหลุด เฮ้ย
หลุด เฮ้ย หลุดนอกวงด้วยนะเฮ้ย
ไม่กูเก็บของดีกูลากของแล้วมันลากแล้วมึงหลุดเว้ย <laughs> อุตส่าห์ได้หอกทอง
ไอ้คนเลย เออนี่ไงนี่ไงกูว่าแล้วเจอคน
เฮ้ยกำลังไปไอ้โฟนลากมาหากูดิ กูอยากมีส่วนร่วม เฮ้ยเรามาใช้ไอ้ เรามาดูกันว่าตอนฟันคนใช้ได้เอ้ากูฟันคนไม่ได้ <laughs> กูฟันคนไม่ได้ อ้าว <laughs> กูกด
ไหนบอกฟันคนไม่ได้
คลิกขวาได้กดคลิกซ้ายไม่ได้เนี่ยกดเก็บหลังเก็บไปได้เลย
ตอนไหน
อ๋อ เอาเฮ้ยทำร้ายจิตใจ <laughs> จอมยุทธ
คนและจิตใจคุณใช้คน ใช้นี่ไม่ได้เอ้ยมีคน
Now we're talking.
จอมยุทธใช้ดาบไม่เป็น ไอ้แล้ว กินแดงแดงแดงเอาแดงแดงว่าว
The eye
ฝนทำลมดิ
ระวังระวังไม่ใช่ทับใหญ่
กูชาร์จกูชาร์จ มึงเดี๋ยว
เรียบร้อย สวยไม่ได้ด้วย
First, not the last.
กูชาร์จนี่เดี๋ยวหายเลย กูลากของเฮ้ยมึงให้กูเก็บมั้งเหรอให้เปิดให้โอกาสกูเก็บมั้งเถอะของกูเมายิ่งไม่ดีอยู่
กูเลือดจะหมดเนี่ย เลือดเปล่ากูแบบที่อีตัก ทำเพี้ยอะไรอยู่เนี่ย
เอาเพื่อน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 กูตาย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 
สองแล้วไม่ได้
ตายใกล้เรามากนะกูว่ามี3 คน
กลัวอะไรอ่ะกูเมติ
เฮ้ยกูขอเกาะม่วง เอ้าไม่ใช่เกาะเหรอเอ้าตาขยะ
ใส่ตาขยะไปไปช่วยเพื่อนเร็วๆ
ดรอปเกาะกูหน่อยเถอะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงแบบแม่งชุบอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไปไปไปตั้นไอ้เหี้ยอย่าของดิมานี่
เจอเหรอ เจอเหรอ
มาดีเลย
เจอเหรอ
กระตุก
เจอเหรอ
ใช่มันอยู่ตรงนั้นเจอเพื่อนเจอไง
เอาเพื่อนกูเกิดเลยเหรอไอ้เหี้ย
เออมันเจอมันตายที่ชุบใกล้ๆอ่ะ
กูเปิดตีนะ
You move.
อย่างพึ่งอย่าพึ่งยังไม่เจอตัวแบบชี้ชัดชัดเจน
ก็เมื่อกี้เพื่อนมันมาก็เจอเว้ยกูเปิดนะ
ยังไงเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวกดเลยกดเลย
Gaze upon my enemies.
I want you
เฮ้ย ไหนไหนโอ้แหลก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 
โอ้แหลกแหลกเกินแหลกเกิน
เฮ้ย ไอสัตว์ ไอ้โดนกูโดนกูหมุนโดนกูหมุนมันโดนกูหมุน
เอาลุ่ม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 
โดนกูหมุนมันโดนกูหมุน ไอ้โฟนเอาดิ
โอ้ยเฮ้ยแม่งกระชุบจริง
โอ้ no
You can't rush beauty.
หนีทัน
เฮ้ยเรายังไม่จบเรายังไม่จบเรายังไม่จบ
กูแตก มีที่ชุบอยู่มีที่ชุบอยู่กดอีไปได้
เดี๋ยว กูกดไปได้
ไปแหละกูไปแหละเดี๋ยวกูมารอแป๊บ
กูกดไปได้กดไปได้
เบรกไป
เอ้ยมึงกดเปิดมึงเกิดมึงจะมาถึงนี้เหรอ
ใจเกิดผมขอปั๊มก่อนโอ้โหมันเอามานากูหมดเลย
เออกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วไม่ได้เกิดอีกกูมาแล้วกูมาแล้วเอ้าไม่ได้อ่ะทำไมกูไม่ได้อ่ะ no โฟนดิโฟน สักป้าบสักที โอ้โห
พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยครั้งเดียวแตก ไอ้เหี้ยต้องทำยังไงอะต้องทำยังไงถึงได้โฉนดที่ดินในเกม
เฮ้ยกูตกนี้ไปกูตายปะ
ก็บอกว่าตอนที่ส่งไม่ตายเหี้ยจอมยุทธแม่งกระดูกเหล็ก
เฮ้ยไม่ถ้ากูออกทะเลกูตายปะ
น่าจะตายแหละ
ลองดูวะ
ลองเอาน้องแบบ ไม่ลองพี่เกียจชุบมึง
เอ้ย อ๋อมันออกไม่ได้โอเคมันเป็นบาเรียกัน
เออดีแล้วเหี้ยจะได้ไม่ต้องเจอคนโง่ออก เฮ้ยกูเจอผลมังกรกูเก็บหมดเลยผลมังกรกูกินให้หมดเลยจะไล่กินผลไม้เกินขนาดเลยจนกูล่องหนได้
<laughs>
เฮ้ยเจอหอกอีกแล้ว
เฮ้ยขอดิ
กูมีรอดอะไร กูมีอยู่แล้ว
ขอ
เข้าไว้แล้วนะ ไอ้ตรงนี้ไม่เข้ายากชิบหาย
หอกต้องกูใช้เท่านั้นมึงใช้ไม่เป็นจะใช้ กูมีคาตานะเอาปะล่ะ
มึงก็ใช้ไม่ผิด เออเจอคนแล้วเจอคนแล้ว
เฮ้ยรอ
They're over there.
โฟรอกูรอกู
ไม่ กูรอมึงทีไรมึงช้าจากช้าเหี้ย
รอกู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 
เร็วๆมันเร็วๆดิช้าจังวะ
มาเร็ ว
They're over there.
รอกูรอกูรอกู
สามคนสามคนสามคน มันมีติ
กูรอกูรอกู
เออมันสู้กันมันสู้กัน
เฮ้ยรอ
รอเกม
จังหวะรอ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 จังหวะ
รอจังหวะแบบนี้อะไรไป
เอาไม่รอเหรออ่ะได้ มึงเจอกูหมุนแน่ อ่ะตะลุบบอลสิรอเฮียอะไรล่ะเอ้า
กูแทงไม่ได้ ลองกันเลย
มาแล้ว เอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
เรียบร้อยโดนกูโดนกูโดนกู
เอ้ยเฮียมึงหมุนอ่ะเอ้ยโคตรอับปีเลย
Nothing left.
เฮียนั่นสองตัวเลยเหรอ
เออได้สองตัวเลย
เฮียโคตรหมุนโคตรอัปปีอะโดนสองคนอะ เป็นไงละมึงเจอหอกไปสัตว์ หอกหน่วย
I have to look good for my foe.
เฮียโอ้ยเฮียมันทำกูมัน
แต่เดี๋ยวนี้สู้มันไม่กระตุกนะ
ใช่ใช่ เกมหมดดีเกมหมดดี
เกมของมึงพัฒนาไอ้สัตว์
Look at that shine.
เกมหมดดีเกมหมดดี
ใครทำ quest ไม่ไปทำวะ ไอ้ตั้นดู
ใคร
skill กูดู skill กูดู skill กูไปอัพ
มึงก็พูดว่าใครรับ quest ไอ้สัตว์
ลองไปดู skill กูมันดู skill กู
ทำไม
กูอัพกลับได้
อะไรวะ
ดูไหมดูไหม
ทำไมอ่ะ กูอัพ กลับได้
You can't rush beauty.
ไหน อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ยอัพ skill มาแต่ตันเลยนี่ว่ะ
เออไอ้ควายเอ้ยสมองมึงอ่ะ
ที่ตาไม่รู้
กูมีอยู่แล้วครับมีสองอันเลย
โหเพื่อเหี้ยอะไร
ปืนไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว เจอปืนฟ้าเอาปะ
กูไม่ใช้ปืน
ก็กูทิ้ง
เออเจอคนเจอคน
เฮ้ยแล้วมึง
สามคนสามคน
ไหน ตรงไหนตรงไหน เอาก่อนเลยเดี๋ยวกูหย
ตรงกูไงิ
บก่อนหยิบก่อนเออกูมาแล้วกูมาแล้ว
ตัดโคตรเหี้ยเลย
เอ้ยในเมืองกูไม่อยากสู้ไม่อยากสู้ไม่อยากสู้กูไม่อยากสู้ในเมือง
กูไม่อยากสู้ ที่มันมีปืน
สู้แม่งดีสัตว์
เรื่องของมึงเถอะ
มาดีมาดีฝน
Love this part.
อีกตัวยู่จะเหี้ยอีกตัว
ไปจ้า จี้ <laughs> โดน
You can't rush beauty.
กู
They'll never see me coming.
เฮ้ ย
ไอ้เหี้ยเออกูตีไม่โดนเลย เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยกูแทงอยู่โอ้ยกูแทงวืดเพราะมึง
ไม่ใช่พวกมึง
ไอ้โฟนมาโฟน
ไปแล้ว
โฟนกูโดน
You can't beauty.
มาแล้ว กดจีกลับกดจีกลับ ดิ
You can't rush beauty.
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน
โอ้ยไอ้ฝุ่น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  เฮียฝุ่น
พ่อมึงตายเหี้ยทำเหี้ยอะไรกันอยู่
เขาหนีกันหมดแล้ว
เหี้ยหมดโอ้โหไอ้สัตว์โคตรทุเรศ
ว้าว
ไปแหละเหี้ยกูไปชุบที่อื่นดีกว่า
ช่วยด้วย
เอาไป ของมึงของมึง ไปแล้ว
อยู่เงียบๆ
And who
โอ้ยตอนกูบวก
มักจะปลอดภัย
said you can't buy health?
แม่งหา ยกันไหนหมดวะสัตว์
อยู่เงียบๆมักจะปลอดภัยเสมอ
อีกแล้วรอบกี่รอบแล้วไอ้แม่งเอ้ย
I did need a bit of a touch-up.
ไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยขยะไอ้สัตว์เกมขยะ
อยู่แบบนี้มันจะปลอดภัย แบบเราจะไม่ขยับอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
Ready for everything. Well, maybe not everything.
โอ้ยสัตว์ตันไอ้เหี้ยกระสุนหมา ไอ้ควย ไอ้เหี้ยตอนเขาบวกไม่บวกกันหรอกไอ้สัตว์
บวกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนต่ออยู่ขนาดนั้นไอ้เหี้ย เอ้ยมันบวกกับตีอื่นอยู่
แล้วของมึงเถอะกูจะดีแล้วไอ้เหี้ยกูขี้เกียจบวกแล้วว่ะ
เอาดิ เอาดินี่คือหนีนะ
ใช่เหี้ย
กูทิ้งล้างปลอมไว้กูทิ้งล้างปลอมไว้ มีเวลาไม่มากเอาล้างปลอมหายไปละ
เหี้ยพอกูมาบวกกูแม่งหนีกูไม่บวกแล้วสัตว์จะให้พวกมึงบวกรอพวกมึงตายรอค่อยบวกไอ้สัตว์
โอ้โหก็มึงบวกแบบงานไอ้สัตว์โดนสาบแล้วเพื่อนมึงวิ่งเป็นคนแรกเลย
ไอ้เพื่อนไม่วิ่งเป็นคนแรกเลยแล้วมึงก็วิ่งตาม
วิ่งตามเชี่ยมันวิ่งไปก่อนนะกูตั้งหลายนาทีสัตว์
เฮ้ยเอ้ยแม่งด้าบวกเลยวะสัตว์เอ้ย
คาตา นะกูไม่ใช่คาตานะ หอกกูจะฟังแหล่ไม่ฟังแหล่ไรสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน
กี่คนกี่คน
ไม่รู้ธนูหนึ่งคนแต่ไม่อยากสู้แต่ไม่อยากสู้ แม่สู้มันแลกมันแลกมันแลกกูไม่อยากสู้
แรกแรกช้างแม่งกูจะสู้
กูบึงกับบึงอยากสู้กูไม่อยากสู้
Oops, someone's angry at me.
3 2 3มันแยกกัน ไปละ
กูกำลังไปช่วยเพื่อน กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันแยกกันเฮียมันกระตุกได้ตอนนั้น
กูลื่นมากเลย
Oops, someone's angry at
กูตกมากเลย
เพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อนไหว
me.
เฮียนี่กระจุกกัง
เพื่อนไหวเพื่อนไหว มันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง โอ้โห วง red zone ไอโฟนออกก่อน้
โอ
ไอโฟนออก
เอาก่อนเอาก่อนเอาเลเซอร์ก่อนเอาจากเลเซอร์ก่อนไอ้เหี้ยมันแรง มันแรงเกินมันแรงเกิน เอาจากเลเซอร์ก่อนไอ้เหี้ยมันแรงมันแรงมันไม่ไหว
ออกมา
กระตุกเนี่ย
ไอ้ที่นี่ห้าวไอ้ที่นี่ห้าว ไอ้ที่นี่ห้าว
มันมีตัวมีตัว
เฮ้ยสองตี้
ผมมีอีกชุดนึงไหม
สองตี้มีสองตี้
ลุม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 มันนี่ลุมหอก
เอาเดียวดิเอ้ยกูฟันกูฟัน
บ๊อบบ๊อบ
ฟัน บอกทำไมตาย
Not the first, not the
เอาจากวงเอาจากวงไอ้เหี้ยมันมีตัว
ตาย
เอาจากไอ้เหี้ยนี่ก่อน ที่ไหนวะ
ออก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 
โอ้โหกระตุกกระตุกไอ้สัตว์ไม่ไหวไม่ไหว
ออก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  แป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวกูไปชุบ ตรงกูตรงกูตรงกู อันนี้ลุมมันลุมมันไอโฟนไปชุบเพื่อนโฟน เอาเพื่อนกูเดฟไปละ ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
You're more valuable dead.
สวย
เพื่อนช่วยไม่ได้ด้วย
รีบรูด รีบรูดรีบรูด
โอ้กระบี่
Have to look good for my foes.
มีหอกปะ
มีได้ราบใหญ่
เอาเพื่อนออกเลย เพื่อนบอกกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
It looks much better like this.
ก็กูบวกอยู่ไอ้สัตว์
มีอะไรอีก อาหารกูไม่เก็บแล้วกัน เหลือกี่ตี เฮ้ยกูเจอไอสัตว์เอ้ยมันยิงกันอยู่
เฮ้ยกระตุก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 ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ใช่มันยิงกันอยู่มันยิงกูอยู่ไอสัตว์
มามึงถอยมาตรงกูมึงถอยมาตรงกู เก็บมานะก่อน
The shadow will soon spread.
เฮียหอกฟ้ามาดิ เอาหอกฟ้ากูมีอยู่แล้วนี่หว่า
ดับใหญ่อยู่ไหนอะ
ได้ตรงกูได้ของกู
เฮ้ยกูได้หอกแล้วกูได้หอกแล้วกูได้หอกแล้ว ไอโฟนมันมาโฟนมันมาโฟนมันมา
แค่มันมีหลายตัวมีหลายตัวมีหลายตัว ไปแล้วเว้ย
จะเอาปะล่ะ
ไม่เอาไอ้สัตว์หลายตัวไอ้เหี้ยแหลกด้วย
ไปงั้นไป
ไม่เอาไม่เอาหนีหนีหนี เอ้ยมันบวกใครอยู่วะ
บวกกับกูเนี่ยไอสัตว์
ไม่รู้อะแต่คือรู้ กูขึ้นเขาเลย
The shadow spreads.
ไอโฟนมีตัวอยู่ข้างล่างมีตัวอยู่ข้างล่างไอตัวผู้หญิงอยู่ข้างล่าง ไอ้มึงบวกอยู่เหรอเอ้าบวกไม่บอกเลยจะได้ไปช่วย แทงดิแทงดิ กูดึงให้แล้วกูดึงเอากูดึงว่าวไอโฟนเอาตัวนึงเอาสักตัวนึงเอาตัวนึงก่อนเอาตัวนึงก่อน
เอาไปดิ สวย
Already.
ไอโฟนมาตัวนึงมาตัวนึง
เจ๊เจ๊เจ๊ยังไหนวะ
ตรงกูตรงกูตรงกู
เชี่ยฟันไม่โดน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วมันมีตัว
ไอโฟนไปตัวไปตัวไป
เดี๋ยวกูเอาอีกตัว
ตัวนี้เว้ย ตายตายตาย
You're more valuable dead.
อีกตัวอีกตัวไหน
ตัวอยู่นี่
Now we're
แป๊บแป๊บ
มาช่วยกูดิที่กูไม่มีเกาะ
talking.
โว้ยเอ้ย
แม่งระฆังท้องอีกสัตว์ ขอปั๊มก่อนขอตรงนี้กัน
ช่วยกูด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตาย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 
เอามันเอามัน
Nearly forgotten your name.
ไอโฟนปั๊มเกาะปั๊มเกาะรีบปั๊มเกาะรีบปั๊ม เกาะรีบปั๊มเกาะ
Have to look good for my foes.
รีบเลยรีบเลยรีบเลย
เฮ้ยมันกำลังชาร์จรอเราอยู่ไอ้สัตว์มันรอเราอยู่ไอ้เหี้ยมันชาร์จรอไอ้สัตว์
งั้นเราไปปะ
ไม่ไปหรอก เก็บของก่อน
The shadow will shortly begin to spread.
โอ้โหมาจะฟักเกอร์ไปละ ไอ้ตั้นระวัง ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
โฟนมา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 
แมวแม่บัวกับเหี้ยมันยังไม่พร้อมคุย
ไม่อ้อมหนีอ้อมหนี
อ๋อกำลังไปกำลังไป
เราเล่นเนินเล่นเนิน PUBG เล่นแบบ PUBG เล่นเรียบ PUBG
The shadow thickens.
ไอ้เหี้ยตรงนี้ของอย่างเยอะเลยสัตว์
เฮ้ยโฟน ไอ้เราน่าจะอัพ ulti ให้เต็มนะเว้ยพอเราเปิดคนหนึ่งใช่ป่ะคนหนึ่งล่องหนพอล่องหนอีกคนหนึ่งหมดแล้วก็เปิดอันหนึ่งอะ
ต้องพูดที่มึง
มึงอัพ ulti ตันยัง
ตัวม้ากูอัพมันตีตัวม้ามันไอแบบ ไอตัวที่สามารถสตันได้แบบเปิดตีปุ๊บปกติมันใจนี้ใช่ไหมล่ะเฮ้ยแป๊บนึงกูน่าจะเอาคืนได้แหละเปิดมานี่เลย ยิดแม่ธนูทอง
ไอ้โฟน มันลงมามันลงมามันลงมาเราต้องบวกกันแล้ววะ
โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว ไอ้เชี่ยมันกี่ตัววะน่ะ
สามตัว โอ้ยเหี้ยโอ้ดาบใหญ่กู เกลียด
You can't rush beauty.
กูเกลียดมากเลย เฮ้ยไม่ลองหนให้กูล่ะ
They'll never
เหี้ยกูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้วกูไม่ไหวแล้วกูหนีแล้วไอ้เหี้ยราวกูตก
เออ
Not bad.
ถ้าหนีก่อนไอ้เหี้ยล็อกหุ่นหนีก่อน
โอ้ยกูตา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 ย กูตาย
I sell no lies,
กูตาย
only the painful truth.
ล็อกหุ่นอยู่ไอ้สัตว์ เรื่องเกี้ยวเกิน
เหี้ยซอกหิน
ล็อกหินอยู่ล็อกหินล็อกหินรอประมาณสัก20 ปีแล้วค่อยวิ่ง
อีกคนนึงเอาไปไหน
อีกคนนึงอาจจะแอบอยู่ตรงต้นไม้ก็ได้ใครจะไปรู้
คนเดิน
รอมัน reload เลย
กด control เดินไปดิกด control เดินไปดิ
เดินได้สวยๆก่อน
เดินเงียบๆเดินเงียบๆมันจะเงียบเว้ย
เออเชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> เพิ่งรู้อ่ะ
เออเพิ่งรู้
เห็นเกงในด้วย
แอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อน
เห็นเกง
นี่
<laughs> จะอะไรเฮ้ย
ได้ทีละ ได้ทีละ เดี๋ยว
The shadow thickens.
ขาจมดิน
เชี่ยมันอยู่บนหัวมึงเนี่ยตอนนี้มันอยู่บนหัวมึงเอ้ย
เข้าวงเล็บพอดี อ๋อแล้ว กูไม่ได้ฟันไอ้เหี้ย
แอบนี้แอบนี้แอบนี้ไอโฟนปีนไปดูดิ
โอ้ โหยัดแม่เชี่ยตายแล้วน่ะ โอ้โห
อ๋อมันยิงคนเออมันยิงไว้มันยิงไว้มันยิง
อ๋อกูเห็นแล้ว ไปเลยกูอยู่นิ่งๆกัน
อุ้ยมันไหลแล้ว
ไอ้ปักไว้ตะปักเกอร์
ไอโฟนไปเก็บมึงไปเก็บไปตัวเดียวมึงเก็บตัวเดียวเราจะเอาที่สองเราที่สอง
เฮ้ยเดี๋ยวรอพวกมันบวกกันให้เหี้ยกูอยู่ตรงนี้แหละ น่ะมันบวกอยู่มันบวกอยู่
ไอโฟนแอบซอกไอโฟนแอบซอกแอบซอกแอบซอกเออแอบ อุ้ยบนหัวมึง
แอบไม่แอบกูเห็นแล้ว
ไม่มันไม่เห็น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 
เฮ้ยกูเอาเชี่ยนี่ก่อน กูเอาเชี่ยนี่ก่อน
มันไม่เห็นไอควายเอ้ย
กูเอาเชี่ยนี่กูจะเอาไอ้เชี่ยนี่
Only fools are young.
ทำไรอ่ะ
ที่สองแล้วที่สองแล้ว
Oops.
เฮ้ย
โอ้เป็นตะฟัก
Angry at me.
เฮ้ยถ้ามึงสู้สามคนได้มึงเก่งเลยนะ
หนีหลบหลังหลบหลัง
Shame.
แตก
ที่สอง ที่สอง
I thought you'd be more interesting.
ไอ้เหี้ยแค่เปิดตีกูก็เสียเปรียบแล้ว
What did I win?
เออเหี้ยเลย
โอ้
Can I have two?
โอ้โห damage